ปล้นบ้านคนในเกม Brookhaven อย่างแรกเราจะทำตัวประมาทมาก หาทางเข้าที่ดีที่เข้า มาทางนี้ เข้าไปอย่างนั้นก็ได้ให้คนไม่สงสัยเราของบ้านจริงๆ
ของรายการครับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ อาจารย์
โอเค
การชกสามยกนะครับจะมี การน็อกกันเกิดขึ้นครับ ในคู่ที่สามนะครับ
อืม บ้านนี้มันเข้ายากเป็นพิเศษนะครับ
ได้แก่ คู่สามครับโรบินฮูดอินไฟสไตล์ครับ
ฮะ
เมษายนฝากด้วยครับรายการใหญ่ที่ อำเภอภูสิงห์ครับศรีสะเกษนะครับ
ผมก็เลยแปลงร่างเป็นร่างหนึ่ง เข้าทางนี้ไป
ราชภัฏสุโขทัยธรรมศาสตร์กับดรช้างเมืองทองครับวันที่สองเมษาที่ ตำบล ตำบลสะเดาใหญ่ครับอำเภอโพนทองศรีสะเกษก็เป็นพบกับหนึ่งโชคดีครับ ดีใจจริง ที่แม่กับอ้อน้องแฝดของเจ้า ได้อยู่ดีมีสุข
และจากนั้นก็จะแปลงร่าง
ที่พาลูกมาลำบากตรากตรำพ่อขอโทษด้วยนะแอม พ่อต้องมาเป็นภาระให้ลูกเลย
เป็นคนธรรมดา
ไม่ได้เป็นภาระอะไรเลยจ้ะพ่อ แหม แค่พ่อคนเดียว
S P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  S มหาชน อืม เยี่ยม
มาวันนี้ แอมทำไมจะเลี้ยงพ่อไม่ได้ มาจ้ะ วันนี้แอมซื้อผัดกระเพรา
แปลงร่าง
มาฝากพ่อด้วยนะจ๊ะ ร้านข้าวเขาแถมให้ตั้งเยอะเลยวันนี้ พ่อกินให้เต็มที่เลยนะจ๊ะพ่อ หญิงสาวเดินหันหลัง ไปเทกับข้าวใส่จาน พ่อมองดูใบหน้าของนางเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ผู้เป็นพ่อ
เขาไม่เห็นหรอ
ไม่สบายใจ และสง สารลูกสาวคนนี้เป็นอย่างมาก ฝั่งอีกทางด้านหนึ่งของอ้อ คุณแม่คะ
เชียววิ่งหนีวิ่งหนี
อ้อไปเจอหญิงคนหนึ่ง
หายตัวหายตัวหายตัว
หน้าตาคล้ายเหมือนกับอ้อมากเลยค่ะ อ้อเคยมีพี่น้องคู่ฝาแฝดอะไรแบบนี้ไหมคะคุณแม่
ทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าทางไหนนะเฮ้ยทุกคนผมรู้วิธีแล้ว
ถามใครถาม อ้อ ลูก
อย่างแรกคน
เป็นเพียงลูกคนเดียวของแม่ ของพ่อเจ้านะ ไม่มีคู่ฝาแฝดที่ไหน อย่าไปพูดเรื่องนี้ให้พ่อเจ้าได้ยินนะลูก เดี๋ยวพ่อเจ้าจะไม่สบายใจเอา แม่ของอ้อนั้นปิดเรื่องนี้ไม่ให้ใครรู้ เพราะนางนั้นได้โกหกสามีคนปัจจุบัน ที่เป็นเศรษฐีว่า ตนสามีตายจากไปแล้ว แล้วใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังกับลูกน้อย พอรุ่งเช้าวันต่อมา
ผมมีวิธีขึ้นบ้านอยู่สามร้อยอยู่
อ้อ ต้องไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัย เมื่อแอมเจอกับอ้อ เธอก็พยายามที่จะเข้าไปใกล้ และพยายามที่จะเข้าไปพูดคุย ตัวอ้อเองนั้น ก็ไม่ได้รังเกียจพนักงานทำความสะอาด แม้จะเนื้อตัวมอมแมม แต่ตัวอ้อเองก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกัน ว่าเพราะอะไร เธอจึงรู้สึกถูกชะตากับหญิงทำความสะอาด
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้นะเนี่ย
แห่งนี้ยิ่งนัก
เออคลิปนี้มันจะเงียบๆบางคนแบบ
ถามจ๊ะ พี่สาวพนักงาน
ป้านะอาที่มาดูคลิปผม
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ
เขาก็น่ารัก
ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับฉะนั้นผมก็เลยจะไม่มี
เมื่อแอมได้ยิน
คำหยาบนิดหน่อย
อ้อสอบถามตนเช่นนั้น
ชื่อขึ้นไปได้เลย
เธอก็ยินดีปรีดาและปลื้มใจเป็นอย่างมาก ที่ตัวอ้อนั้นไม่รังเกียจราคาตัวเธอเลย
เอ้ย แต่ว่าการปล้นบ้านครั้งนี้เพราะว่าถ้าผม
ไม่ค่อย พอดีว่า
มีแม็กน่าจะง่ายกว่านี้นะเพราะว่าแม็กมัน
พ่อของเขาก็หมด
ตัวล่อครับ
ที่บ้าน กินเองก็อยู่กับพ่อสองคน ใครจ้างมาทำอะไร
เขาไม่เห็น เฮ้ยเขาไม่เห็นผม
ก็รับทำไว้ก่อน เลยไม่ได้คิดจะเปลี่ยน
เฮ้ย อือหือ
แถมยังเขายังมีอาหารให้ห่อกลับบ้านตอนเย็น
ปีนขึ้นได้แหละ
ของเหลือในถาดน่ะ ช่วยพี่ประหยัดได้เยอะเลย เมื่ออ้อได้ยินเช่นนั้น เธอก็รู้สึกเศร้าใจ ผิดกับตนเองที่ทุกวันมีอาหารเต็มโต๊ะมากมาย กินเหลือก็ได้แค่ทิ้งขว้าง เธอลองเปรียบเทียบกับตนและแอม เธอรู้สึกเวทนาพนักงานทำความสะอาดผู้นี้ยิ่งนัก
ทุกคน
ในเช้าวันใหม่ ช่วงเวลาพักกลางวัน และวันนี้อ้อเองนั้นก็ไม่มีเรียน
ผมเต้นด้วยเขาหน่อย
เธอจึงหิ้วกล่องขนม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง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 
กล่องใหญ่ๆมาที่แอม
ตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง
กำลังทำความสะอาดอย่างขยันขันแข็ง พี่สาวจ๊ะ
ตึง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  อุ้มน้ำมูพุทธายะ
ขอบใจนะจ๊ะที่ไม่รังเกียจพี่
คนเห็นผมไหม อุ้มน้ำมูพุทธายะ อุ้มน้ำมูบ่เห็น
พี่ชื่อแอมนะจ๊ะ ขอบใจนะจ๊ะที่ไม่รังเกียจพี่ วันนี้
อ่าตะปงตะปงปังปังตึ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 ง ปังปังตึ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 งนะโมพุทธายะนะโมหายตัว
แถมอีกอย่าง
เป็นไงล่ะครับ
น้องไม่รังเกียจที่จะไปบ้านพี่ใช่ไหม
ตื้อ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 
เดี๋ยววันนี้
ตื้อตื้อตึงตึงตื้อดึกตึดึงตื้อดึกตื้อดึกตื้อดึงตื้อดึกตื้อดึงตื้อตื้อดื้อ สาวบางโพนี่มันก็จริงๆแต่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  ตื้อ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 
แต่ในฐานะ
โทษนะ
คนรู้จักกันเท่านั้น แอมไม่คิดจะบอกให้อ้อรู้ ว่าแท้จริงแล้วทั้งสองเป็นคู่แฝดกัน เพราะเธอนั้นเป็นเพียง
ไม่ได้ยินเสียงอีก จะทำการทำให้เขาหล่นนะครับ
กลัวหากว่ารู้
นี่นะ
พ่อพิการ และพี่สาวที่ยากจน
นี่นี่ขอประตูไม้ ไม่เห็นอะไรแน่เลย
พ่อจ๊ะ วันนี้กลับมาเร็วนิดนึงนะจ๊ะ ลูกอยากพาน้องคนหนึ่งมาให้พ่อได้รู้จัก ใครล่ะแอมเอ้ย ทันทีที่อ้อเดินมาใกล้ๆเตียงที่พ่อของแอมนอนอยู่ ใบหน้าของพ่อก็มีน้ำตาไหลพราก และก็พูดอะไรไม่ออก ในช่วงที่อ้อนั้น
ทุกคนเห็นไหม
น้ำแอมจึง
เขาอันนี้อยู่เขาโชว์กล้ามอยู่ครับทุกคน อย่าทำการบุกเข้าไปอีกรอบนึง
ความจริง ว่าทั้งสองแท้จริงแล้วเป็นคู่แฝดกัน จึงบอกให้พ่อไม่รู้เรื่องนี้
เขาน่าจะหล่อนนั้นทุกคนผมเห็นมันวิ่งอย่างเงี้ย
อ้อถึงจะกลมเกลียวกันเป็นแรมปี
มันเป็นเป็นปุ้งปังปังตังตึงเตอตะดึกตะเดิงเตอ
ด้วยความสงสารและเห็นใจ บวกกับเวทนาหญิงสาวที่ยากจน กับพ่อที่พิการ เธอไม่เคยรังเกียจทั้งสองพ่อลูกนี้ แถมเวลามาที่นี่นั้น
อืมเป็นเป็นตึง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  สมบูรณ์มันก็แต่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  สาบางโบมันก็จริงแต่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  เพราะว่าเขาน่าจะ แล้วก็เสร็จภารกิจฮิตแมนไปเรียบร้อย อันนี้แค่ยี่สิบนะ เดี๋ยวทุกคนเจอวิชาไต่บ้านผมนะ <coughs> คนเคยดูอดัมปปิดไหมครับ เออชื่อช่องสุดโลแห่งบ่อน้ำมัน เอ็กซ์ ดี นะครับ เขาเป็นคนบุกเบิกโจรโจรนะครับทำให้มีโจรในทุกวันนี้แต่ว่าการของพี่เกก็คือพี่เกจะพังตัวครับเข้าไปแล้วก็ปล้นแล้วปล้นจากข้างในแล้วมันจะโดนแบน แต่ผมไม่เหมือนพี่เขานะ คือผมเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ตื่นเต้นว่ะมันไม่รวดเร็วด้วยเผื่อโดนแบนขึ้นมาตายเลยนะ ผมเลยคิดว่าเฮ้ย ทำไมเองไม่ ทำไมผมไม่ลองแบบปล้นแบบรวดเร็วกลับแบบรวดเร็ว คือพี่อดัมเนี่ยเขา มีคือช่องสุดหล่อแห่งบ่อน้ำมัน เอ็กซ์ จี ของพี่แกเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ พี่แกเนี่ย ปลอมตัว ส่วนผมอะปลอมตัวแค่ครั้งเดียวครับแค่ เคยปลอมตัวแค่ครั้งเดียวอะ เคยปลอมตัวแค่ครั้งเดียวอะ คิดดูเดียวผมเคยปลอมตัวกับแม่ครั้งเดียวอะ ปลอมตัวเป็นแม่ลูกอะครั้งครั้งเดียวอะ ตอนนั้นคือผมปล้นบ้านเสร็จแล้วปุ๊บผมกดตรงบ้านแล้วก็ ไปบ้านอื่นแล้วก็หายตัวเลยแต่ทำไมแต่อุ๊ยอุ๊ยอันนี้ว่าอันนี้ได้ แต่ผมก็เคยออกแบบถูกวิธีโอ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่ ผมผมมีวิธีมีวิธีผมมีวิธีไปบ้านอรหันต์ ตู้เซฟเขาอยู่ชั้นไหน ตู้เซฟ
ว่าคนที่เดินผ่านไปมา โบนเว้นคนยากไร้
โอ้โห
เมื่อนั่งตรงนั้น
โอ้โหตู้เซฟมัน อยู่ชั้นนั้นเลยเหรอ
ยายจึงลุกขึ้นเดินแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าร้านชำแห่งหนึ่ง
ตู้เซฟอยู่ตรงนั้น
เขาเห็นคุณยายแล้ว
จะแล้วผมจะขึ้นเข้ายังไง ชึบงั้นขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้สินะ
ทำความสะอาดร้าน
ประตูบ้านเปิด
ของขายทุกคนมีหลาย
อีจะเป็นจะปงปองปังตังตึงตึงปะลึกตึกตังตา น่ะ ไม่ต้องสูงมันปล้นง่ายครับ เราแค่กระโดดลงเลย ปะดังซัมซาปูดิปูดิปูดิปูปูดูบิดัมซัมซา โอมานีโอมานี
เมตตายายหน่อยเถอะ ยาย ยังไม่ทันที่ลูกค้าจะได้พูดจาโต้ตอบกับคุณยายเลย เจ้าของร้านชำก็เดินปรีเข้ามาในทันที
ปะดัมซัมซา
มายืนขวางหน้าร้านเนี่ยไปไปขอทานที่อื่นเลย
นอนที่จะเป็นจะปงปง แล้วการแต่งตัวผมมันเป็นเอกลักษณ์ไง ก็ตีตัดกับตรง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  ปอตรงปอตรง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  ตะเดอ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 ตะ สาบางโพนี่มันโก้จริงๆแต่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 เฮ้ยสลิปแบ็กนี่ว่ะสลิปแบ็ก no ดีเดสลิปแบ็กเอ็ดวอร์จิน no ดีดีอาร์มิโนทูสลิปแบ็ก มามาผมเออ ผม อยาก ปล้น ผมอยากปล้น ตื่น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  ตึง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  ตึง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  โอ้เขาน่าจะเล่น พ่อแม่ลูกกันอยู่นะ อีเล่นอย่างนี้มาสนุกกันอยู่นะแต่ผมไม่อยากเล่นอ่ะ มึงโดนแน่โดนแน่ ปัง In now the can อืม อืม อืมดีกินดู ผม ไม่มี เงิน ผมไม่มีเงิน ขอปล้นหน่อย ขอปล้น ผมไม่มีเงิน ผมบอกมีเงินพี่ ไม่เพื่อน อยากได้เงินแน่จะเอาไปซื้อกะเพราไข่ดาว ออกไปจากตึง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 ปังดาตะดะตะดึง ตึงตึงตะดึงตึงตึงตึง เขาบอกเขาบอกเลยทรงโจรแต่ปล้นจริง ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 ตึงมาเตเนตื้อตื้อดื้อตื้อติมาเตตึงตะดื้อตื้อติมาเต ตึงตะดื้อตื้อติมาเต ตึงตะดึกตื้อติมาเต ระเบิดอยู่ไหน อ๋อมันตะปุตะปงปงตึงตึงตะตะดังตะดังตะดัง ตะเดะตะดัง ตะดังตะเดะตะดัง ตะดัง ผมหา คนปล้นด้วยคน ปล้น ด้วย ผมหาคนปล้นด้วย ตึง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 สลิปแบก สลิปแบก สลิปแบกโนดีนะสลิปแบก เฮ้ยมามามาวิ่งวิ่งหาละ โอ้มินตะมินตะตึงตึงสวยสวย มินตะตึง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  ขอ อยู่ ด้วยได้ไหม อยู่ ด้วยได้ไหม ด้วย ได้ ไหม ผมขออยู่ด้วยได้ไหมอ่ะ ขออยู่ด้วยได้ไหม กรรมกรกรรมกรไม่มี มีจะสัก ขอบคุณ ขอ ขอบคุณ ตือดือตือดึงตือดือตือดึง ตือดือตือดึงตือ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 ดึงแต่อย่าเลื่อน โอเค ผมไม่เลื้อนหรอกครับผมไม่เลื้อนแต่ผมจะคนลื่น อืมอืมใช้ฟีดดีกว่า อืม เฮ้ยโดนเสื้อโดนว่ะ อืม อืม
ลูกฉันฉลาดมากถ้าไม่อยากให้เขาจับได้ คุณก็เอาทะเบียนบ้านไปจดทะเบียนสมรสกับฉันซะ
ถึงบอกเกิมเบ บุยจอ จะไม่เสียงเกมไม่มีอ่ะ วัดตึกเหี้ยว ปักเกมเป๊ะ บอกเกิมเบ มุยจอ ไปไหนกันน่ะหายไปไหนกันหมดแล้ว เอออยู่ไหนกันน่ะ บอกเข้มเบะ ตัวอิจาไม่อาจได้ใจทำไม เออผมมาสร้างบ้านดีกว่านะ สร้างบ้านดีกว่า ผมเป็นนกวิทยาศาสตร์ เป็นนกวิทยาศาสตร์ อืมนนทะเลไปจนภูเขา แสงและเงา นภา กับเพื่อน บนชาย เนี่ย กินหัวนนทะเลไปรวมกับเขาไม่มีลูกแสงและเงา นั้นทางอาจจะเครื่องบิน
เธอยังไม่ตายอีกเหรอ เธอยังไม่ตายแล้วฉันจะตายก่อนได้ยังไง ดวงแข็งจริงๆนะ น่าเสียดาย
ขีดมาเลยพี่
แต่ดูท่าชีวิตก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ร้านหรู
ไม่ผมเลย
ร้านหนานเฟิงฉันก็จะเคยเห็นคนนั่งแท็กซี่มา
อืมเอาครับแต่คลิปก็จะไปที่ร้านบ๊ายบายซียูแกนอย่าลืมอาเจนในยามบ่าย